หลังบ้านทาวน์ House และตึกแถวเนี่ยต่อเติมได้ไหมครับ
คำถามนี้นะครับต้องดูสองเรื่องด้วยกันเป็นเรื่องของกฎหมาย
ครับ อืม
กฎหมายข้อแรกก็คือกฎหมายของที่ว่างภายนอกของที่ดิน
ครับ
นะครับกฎหมายกำหนดไว้ว่าถ้าเป็นบ้านพักอาศัยนะครับจะต้องมีที่ว่างภายนอก
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
หมายความว่าตัวบ้านเนี่ยมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์นะครับให้มีที่ว่างภายนอก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ถ้าบ้านเราเต็มพื้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วต่อเติมไม่ได้นะครับกฎหมายเรื่องที่สองที่ต้องรู้ก็คือระยะร่นนะครับถ้าเป็นทาวน์ House นะครับต้องมีระยะของผนังห่างจากเขตที่ดินอย่างน้อย สอง เมตรนะครับแต่ถ้าเป็นตึกแถวก็มีระยะ สาม เมตรครับ
ว่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็คือถูกกฎหมายทั้งนั้นเลย
อืม
ทาวน์ House ตึกแถวต่อเติมด้านหลังแบบเต็มพื้นที่ได้ไหม เพราะว่าเห็นว่าเขาก็ทำทำกันข้างๆบ้านทำคนนู้นทำอย่างเงี้ย
อืม ครับแนะนำให้ย้อนกลับไปดูข้อเมื่อกี้นี้นะครับว่า
ครับผม
ดูกฎหมายด้วยนะครับถ้าผิดกฎหมายก็ทำไม่ได้นะครับ
อืม
แต่ว่าที่เห็นว่าทำกันนั้นเพราะว่ามันไม่มีการร้องเรียนกัน
อืม อ๋อ
ถ้ามีการร้องเรียนนะอ่ารื้อหมดนะครับ
ทางยวงนะฮะ
ครับ
แล้วกฎหมายเขาออกมาเพื่ออะไรครับพี่
มันมีประโยชน์สิครับมีประโยชน์ต่อผู้พักอาศัยนั่นแหละ
ครับ
ก็ป้องกันในเหตุอย่างเช่นว่าเกิดอัคคีภัยไฟไหม้มันจะได้ไม่ลามไฟกันง่ายมีช่องว่างนะครับป้องกันเรื่องของกลิ่นการระบายอากาศการไม่บังลมกันการเป็นส่วนตัวนะครับไม่มาอยู่ชิดกันจนเกินไป
อืม อ๋อ อืม อืม
ป้องกันการทะเลาะเบาะแว้งนั่นเองครับ
อ๋อ ถ้าจะต่อเติมเราสามารถต่อเติมไว้กับโครงสร้างเดิม อย่างเช่นผนังบ้านหรือว่ารั้วของบ้านได้ไหมครับ
จะก่อผนังครัวเนี่ย
ยึดติดกับโครงสร้างเดิมอ่ะ
บนรั้ว
ใช่
โอ้โหบาสครับ
ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าวิบัติ โครงสร้างวิบัติครับผมอธิบายอย่างนี้ก่อนเลยนะหลักการในการต่อเติมนะครับคุณผู้ชมคือจะต่อเติมอะไรก็ตามต้องแยกโครงสร้างออกจากโครงสร้างบ้านเดิมหรืออาคารเดิม
ครับ เพราะว่า
ถ้าเกิดการทรุดตัวเนี่ยมันอาจจะไปดึงไปรั้งให้โครงสร้างเดิมเนี่ยมีการฉีก
โอ้โห
หรือว่าคานเนี่ยมีการร้าวได้
โอ้โห
ครับแล้วยิ่งถ้าเป็นรั้ว
ดู เรื่องใหญ่
ถ้าเป็นรั้วทรุดแน่นอนเพราะว่าโครงสร้างใต้ดินของรั้วเนี่ยมันไม่แข็งแรงครับ
อือหือ อื
เพราะฉะนั้น
ม
ห้ามห้าม
นอกเหนือจากการต่อเติมแบบนี้ที่มันผิดแล้วเนี่ย ปัญหาตามมาเยอะมากพี่
โอ้โห
น้ำรั่วซึม สัตว์เลื้อยคลานเข้าไปได้ โครงสร้างเสื่อมสภาพเร็วมาก
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นทำให้ถูกต้องนะครับ
ครับ
แยกโครงสร้างออกจากกัน